สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้ามีข้าวไข่ดาวในพริกหยวกและไส้กรอกทอดมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนและใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วให้ใส่พริกตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณใช้ตะหลิวกับพริกไปมาจนกระทั่งพริกเกือบสุกค่ะ เมื่อพริกเกือบสุกแล้วให้ตอกไข่ใส่ตามลงไปค่ะ ให้คุณเบาไฟลงและปิดฝาหม้อ และรอให้ไข่ขาวเซตตัวค่ะ และนี่คือไข่ขาวที่เซตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณตักข้าวสวยใส่จานและตักไข่ดาวในพริกหยวกใส่ตามลงไปค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนและใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้ใส่ไส้กรอกตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณทอดไส้กรอกจนกระทั่งสุกเหลืองทั้งสองด้าน ณ ตอนนี้ไส้กรอกทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณตักไส้กรอกใส่จานข้าวและเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ